นั่นแหละ ตอนนี้เป็นเช้าวันที่2นะครับ <coughs> เราออกเรือออกทะเลมานะคนนะผมนี่เมาขี้แตกขี้แตกแล้วครับวันนี้
คุมว่าเพื่อนทำเอาเขาเลย
<laughs> วันนี้เป็นวันที่2ที่เราออกมาล่าปลาในท้องทะเลนะครับเช้านี้ก็เยอะกันมันหน่อยนะทุกคนปลาขึ้นค่อนข้างเยอะวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู ปลานะที่เราตกได้ ปลานี่ทุกคนนะ
อย่างนั้นเป็นวันนี้
เต็มชิงแล้วเต็มชิงแล้วอ่ะทีม ได้
โยโยโยเอาคนน้องไป
นี่วันที่2นะครับเป็นวันที่ค่อนข้างจะดูเดือดนะวันนี้ เราอยู่หน้าบริเวณเกาะตะลุเตานะนี่ก็ไฮนิ่มก็เยอะอย่างเดียวแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโดดแรงโดดแรง ยุ่งแรงยุ่งแรงโอ้หางแข็งอีกแล้ว อันนี้ผมว่าน่าจะอยู่บนกองหางแข็งนะ หางแข็งล้วนๆหางแข็งล้วนๆ
บาบาที่
นะครับผมดูดิไม่ดงไม่ดิ้งมา ขึ้นติดมาแบบนิ่มๆเลยนะเมื่อกี้ น่าจะหนีไม่ทันนะติดข้างแก้มมาตัวนี้ครับ น่าจะหนีไม่ทัน ผมหนีแล้วนะแต่มันไม่ทันจริงๆใส่เข่งใส่เข่ง อยู่แรงครับอยู่แรงครับตัวนี้ น่าจะเป็นตัวใช้ได้นะดูทรง บางล้อเยอะนี่น่าจะ <coughs> ในความเติบ ใหญ่มาก เติบใหญ่
เออการเยอะ
<coughs> ขับไปมั้งเหรอ เชิญเลยเชิญเลย อังเกยยังไง
Cậu nhớ đi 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 đi
โอ้ย เขาเอาเชิญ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 เขาโตโตครับตรงนี้ช่วยที่ฝึกกิมช่วยกิมช่วยกิมก่อตั้งหน่อยก่อตั้งหน่อย
นะ
เขาโตโตทุกคนนะนี่ โตโตมาก ค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะ นี่ ตัวเติบตัวเติบ
หล่นไปเลยนะครับระวัง
อย่าให้มันหล่นไปเลยนะคนนะระวังด้วยนะ
หล่นมาพร้อมเป็ดเลย
อย่าให้มันหล่นไปเลยนะ เดี๋ยวบ๊อบล้วนมาเลยหวังบาเต้ นี่แล้วนี่ยินได้แล้วนี่ อังเกยอังเกย คลิปเลยอังเกยก่อน นี่นะครับนี่คือ
โอ้ยจริงให้ข้ามข้ามยัง
อังเกยนะครับ อังเกย หรือว่ายินนานะครับผมอังเกยหรือยินนานะ ตัว เริ่มเทิมเลยนะอังเกยนะ <laughs> ตอนนี้ก็เข้าวันที่2แล้วนะครับตอนนี้ครับตอนนี้ก็ชมครับปลาใหญ่เริ่มขึ้นแล้วทุกคน ตอนนี้จำได้จำเอาแล้วครับผม
อะไรมาที่เดียวบัง ที่เดียวที่เดียว
มาแล้วครับมาแล้วครับนิดเดียวนิดเดียวเอาวิ่งมาเอาวิ่งมาเอาโอ้ย
ไปเร็ว
ที่เดียวไม่วิ่ง
นิดเดียวนิดเดียวเอานั้นเอา
อีถูกก็ไม่ตัดเลย
งั้นเอาเลย เอา นิดเดียวนิดเดียว วิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันเอาวิ่งมาแค่ปักไว้แค่ มาแล้วครับสากครับสากถั่วตัวนี้เฮ้ยนิดเดียว นิดเดียว
กำรำแล้ว
นี่เป็นหางแข็งกันทุกคนหางแข็งขึ้นแล้วนะครับตอนนี้โอ้มังก็ได้หลายตัวแล้ว กิมเอาฉกกิมมาแล้วฉกกิมมาแล้ว หัวในแข้งหัวในแข้ง
เหน่งมาเลย
เน่งมาเร็ว
ยังมุดเลย
เน่งมาเร็ว
มา เยอะ
มาเยอะเอาเหยื่อหลุด ปลาหลุดปลาหลุดเอา ชุบชุบชุบเอาเอิญ
มาก็ต้นตะเตาก้าเราได้เลยตอนนี้
อันหนุ่มฝนมาพอดีนะสลมเย็นมารุยรุยรุย
ปนเลยมันขึ้น
คนเลยเนาะ อันขึ้นโต๊ะไปเลยขึ้นฟังดูเลย
ตั้งปืนเลย
เดี๋ยวนั่งไปตรงนู้นขึ้น
ตั้งปืนเลยไม่ต้องปืน
ถอยมากินมาลงกินมาไว้มากินมาไม่ที่แล้วเอามากินเอามากินเอา นี่มาดูมากินเยอะแล้วก็นะโอ้โอ้โอ้แน่นอนโอ้ย ได้ไหมมากินมาอะไรมากิน
ไม่นักนะ
ไม่นักเลยใช่ไหม
กันแล้ว
รุดเลยวะ
ไม่รู้ครับเสียบนิดเลย เย
เย้ติด้มาแล้วปลาอะไร กินกี่โมง
อะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่เห็นเลยเมื่อกี้
เอ้ปลาอะไรครับปลาหมึก เอาไม่มีอะไรเลย
แมว
เอาปลาหมึกยังไม่อยู่เลย
รุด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  ห่างแข้งแล้ว
นี่
นาย
เอาหมดดิมึง
นานาโอ้เต็มแข้งเลยวาง เยอะแยะตะเปะแล้ว
บอกแล้ว
เอาจัดต่อจัดต่อ
ของจริงโมนนี
เอาคงยั่งมาวันนี้ป้าแล้วมอบเร็วจริงๆ ตอนนี้มาอีกแล้วนะครับตอนนี้บางล้อทำงานอีกแล้วนะคนนะบางล้อใช้เหยื่อเมื่อกี้ กุ้งเป็นกุ้งเป็น กุ้งเป็นกุ้งเป็น เห็นหน้า
กว้างหลังด้วยกว้างหลังด้วย
ฝาลังฝาลัง สากอู้สากตัวโตตัวโตมากตัวโต
ยกให้เร็วยกให้เร็ว
โตเลยโต้ย
มาก ใช่
ถอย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 
ถอยถอย
มาเลยมึงเก็บทั้งลูกวัวยกให้เร็วมึงเก็บทั้งลูกวัวยกให้เร็ว
หมุนให้ถึงลูกกลัวแล้วก็ยกให้เร็ว
โอ้ยกให้ เร็ว
วุบ
ว้า
ป้าม
ย
ขึ้นมานะครับมันคือปลาสากนั่นเองโอ้สาก
สักใหญ่นะวันนี้
เยอะมากสากเยอะมาก
แต่ว่าเราอ้ามา อยู่ตะพง
ที่เร็ว
บ้า
ครับ เร็ว เยอะมาเยอะมาเยอะมา คุณมาบังคุณมาบังขึ้นเลยบังขึ้นเลย เฮ้ยบัง ลงกันติดเลยเนาะ เอาเลยครับเอาเลยครับตอนนี้ลงก็ติดเลยแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับ แรงแรงเยอะแรงแรงครับเยอะแรงแรง ติดของใครอ๋อ หางแข็งมาแล้วบังหางแข็งเดี๋ยวรถมันล้อยกยกยกสูงยกสูงไป ไม่บือไม่บือ อะไรเอาบังเอาบังเอาปั่นเลยปั่นเลยหมุนหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลยขึ้นมาขึ้นมา เอา
ปลานี่เมื่อตับ
โอเคแล้วโอเคเคแล้ว บีบบีบบีบกันเดี๋ยวตาเบ็ดอะไรก็ถอยหลังออกไงบีบบีบให้โยส่งถอยหลัง
บัว
เอาถือไปกันเมื่อกี้ถือแบตที่ดอก นี่แหละนี่ มาแล้วแล้ว
ต้องรู้แล้วอ่ะ
เอาละครับตอนนี้เขาใช้นะ <laughs> อันนี้ โบงไม่ลายเลยนะครับโบงไม่ลายเลยนะ
เอาอย่า
แกง แกงเอา
เอา
เลยที่ไปเลยเอาเลยที่ กำลังไว้ เอามีถอนหนึ่งลาด้วย โดนทั้งแอน เป็นมาคนละครึ่งเลยครับวันนี้ งานคนละครึ่งนะนี่ดูสิ ติดปลาไอ้นะอินซี่ถอนหนึ่งอะไรนั่น
ไม่ใครก็ถอนเนาะ
โอ้โห
นี่
นี่นะครับนี่ก็คนละท่อนกันนะกับรัฐบาลนะคนละครึ่งกันนะ เอาละบังล้อบังล้อ อันนี้บังล้อทำงานอย่างนี้บังล้อนะ เอา มาแล้วบังล้อ เอาจัดไปจัดไปจัดไปอันเลยอันเลยเข้าโคแล้วเข้าโคเลยมือ เอาจุกกิ๊บเอา กิ๊บเอาจุกกิ๊บเอา เอานี่เข้าเฟรมทั้งหมดเลยเอา ดูขึ้นว่าใครจะขึ้นก่อนแล้วก็นะดูครับ ตอนนี้เข้า2เข้า3เฟรมแล้วครับ โอ้ย โอ้ยทางนู้นก็มาเป็นคู่ ก็มาโน่นนู้นมาคู่ หลักนี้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  อังเกยอังเกย
ลักกี้ลักกี้
ได้มา
ลักกี้เลยลักกี้
ได้มาตัวเดียว
ได้หรอก
ได้เลย
ป้าหายกู โล
ได้ เซ็นสอง
ได้
นี่มันคืออังเก ย อังเกยอังเกา บังลอกคิมดิ ลงโทษแล้วกัน ครีมนี้มีจะงอย นี่นะครับนี่อังเกยอังเกาตรงนี้นะ หินนาหินนา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กินน่ะ
พูดแล้วไหมพูดแล้ว
ลบที่กินนั่นได้มา
เดี๋ยวมาอุ้ยมาแล้วบังมาแล้ว บังมาแล้วเลยมาแล้วเลยเอา ให้แข็ง ให้แข็ง อยู่ให้แข็ง เอา ติดไหมบ้าง
ติด นั่น
หลุดมาหลุดมา
ตัว
หลุดมาหลุดมาเอาสองตัวเอามาขึ้นมาขึ้นมา
นาทีเลยเฮ้ย
เอามาเลย
อีกตัวนึงไม่น่าใช่
ไอ้เอาย้อนลงย้อนลงเลยย้อนลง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 นี่ย้อนลง
อันนี้แหละนั่นอีกตัวนึง
เอามากินดอกตาเบ็ดนะดอกตาเบ็ดมันคมมาก
เฮ้ย เชี่ยวซากซะเลย
เราตาเบ็ดคมมากตาเบ็ดคมมาก โอเคเอาเรา ไม่ได้บังไม่ได้หรอกไม่ได้ครับ บังแข่งข้างไม่ได้หรอกบังต้องถอยหลังให้มันไอ้นั่นมันแข่งข้างมันตาเบ็ดมันงอเนี่ย ปลาอังเกย <laughs> ขดเข็ดอังเกยอันนี้เป็นกับข้าวนะครับเป็นกับข้าวมื้อเที่ยงของเราวันนี้นะครับทำกับข้าวนะครับกินข้าวเที่ยงกันสักมื้อหนึ่งก่อนนี่เป็นปลาสดๆเลยที่ได้มาจากการตกเมื่อกี้ทอดเลยโอ้ดูนะ
นี่ไม่ได้ตัดนะ นี่มันคือกัดนะ
นี่คือกัดรวดเดียวคือวิ่งโฉบแล้วกันนะ
อืม
<laughs> โฉบเฉียวขาดขนาดนี้แสดงว่าตัวมันต้องโตมากเลยนะ